นะครับ ก็สรุปอ่า ไอ้ที่ตรวจครรภ์ตัวเนี้ยนะ อย่าไปซื้อมันนะครับ ก็ผมก็น่าจะโดนหลอกแล้วล่ะ มันใช้ไม่ได้ผลนะครับ นี่นะครับ ใช้ไม่ได้ผลนะครับ อย่าไปซื้อนะครับ เพื่อนๆ อย่าไปซื้อนะครับ มันไม่ได้ผล เดี๋ยวรอของพีโกดีกว่านะครับ ของอ่า ว่องไวนะฮะ แต่อันนั้นหลอดแพงอยู่นะฮะ อันนี้ผมลองเอาไปตรวจวัวท้องละ ใช้ไม่ได้ผล วัวผมที่มันท้องจริงอะ่ะ ก็เสียค่าโง่ไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะได้รู้นะครับ จะได้บอกต่อกับ เพื่อนๆนะครับ ที่จะซื้อไปใช้นะ มันใช้ไม่ได้ผลนะครับ นี่นะครับ ก็มีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอัปเดตเป็นบันทึกเรื่องราวของฟาร์มเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ผมอยากแชร์ออกไป อยากแชร์อยากเก็บบันทึกไว้ใน YouTube เวลาเก่าๆมันเป็นสตอรี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้มาเปิดดูว่าอ๋อฟาร์มเราอย่างผมปลูกแพงโกล่าไป เดือนสองเดือนแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ โอเคครับ สวัสดีครับ